อยู่ทางนี้
อ่าภาพยนตร์ใคร
เรื่อง Where We Belong นะคะ ยังฉายอยู่ในภาพยนตร์ เอ้ย โรงภาพยนตร์ SF นะคะ
งานเช้างานเช้านิดนึง
รีบรีบรีบเดี๋ยวมีคนอื่นพูดต่อเอออ่ะแล้วก็มีซีค่ะก็จะมี
อ่าขายให้หมดนะขายให้หมดมีอะไรอีก
เรื่องประกาศวันฉายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะ จะฉายแล้วหนังเรื่องไทบ้าน The Series ค่ะ
อ่า ได้เล่นไทยบ้านด้วย
ไอไทบ้าน X B N K 48ค่ะ
ไปว่าพูดอีสานได้ไหมนิดนึงชวนชวนทุกคนมาดูอย่างวันนี้เพราะว่า
spoil หนัง spoil หนัง
ขอเชิญส่วนพี่มอพี่โมขอเชิญส่วนพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันหลาย ๆ ด้วยค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วก็ยังมีจริงๆวันเยียค่ะ
มีขายอะไรอีกไหมฮะ วันเยียคืออะไรฮะ
อ่า ให้เจนมาเจน เจนอยู่ไหน เจน เจนปัน ก็มีอีกเรื่องนะคะ เป็นซีรีส์ทาง GDH ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือ One Year The Series ค่ะ บ้าน
วันเยียสามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปคือเช้าเนี้ย
เช้านี้ไม่มีใครสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ จะต้องขาดอะไรเล็กๆน้อยๆไปบ้าง
Year สามร้อย One Year สามร้อยหกสิบห้าวันบ้านฉันบ้านเธอค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูสิ่งนี้ได้ใน
อะไรฮะ
channel YouTube ค่ะ
สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีนะ ก็คือ The Ska X BNK48 ค่ะ
สนุกยังไงคะอันนี้
สสสนุกยังไงคะคุณไห่
เอ้ยทำไมโยนอะไรอย่างนี้ให้ตลอดเลยอ่ะ
โยนโยน
เป็นแบบว่าตัวชงตัวชง
เออเชอปางชงให้แล้วโยนให้เพื่อน